ชูกาชูกาลู ชูกาลูกู <laughs> เจอกันอีกแล้วนะคะทุกคน ในวันนี้นะคะเราจะมาทำให้ชูการูนของเราเนี่ยฆ่าเจ้าหญิงทุกพระองค์นั่นเองค่ะ โดยปกติแล้วคอนเทนต์เจ้าหญิงเนี่ยดิฉันจะไม่บังคับตัวซิมให้เขาฆ่าใครก่อนหรืออะไรแบบนี้นะคะ แต่ดิฉันอยากทดลองว่าถ้าดิฉันแบบว่ากดฆ่าเองเนี่ยเจ้าหญิงแต่ละพระองค์เนี่ยจะมีปฏิกิริยาตอบโต้ยังไงเขาอาจจะแบบว่าหลบเราได้อะไรแบบนี้หรือเปล่าเออก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไง โอ้ยพอมันต้องเลือกว่าจะต้องฆ่าใครนี่มันก็คิดหนักอยู่เหมือนกันนะเอาคนที่ใกล้ที่สุดก็แล้วกันมูหลานเสียใจด้วยนะที่เธอเนี่ยจะตุยตะละตุยตุยตุยเป็นคนแรกโอ้ยมาเลยค่ะมันนี่เดี๋ยวนี้เลยนะมูหลานชูก้าชูก้าลูนนี่เน่แทงไส้ไหลเลยขอให้เธอมีความสุขมากๆเลยนะ <laughs> โอ้เป็นไงเป็นไงโอ้เมื่อที่เราต้องแบบว่าเลือกที่จะฆ่ามันก็แบบว่าโอ้สองจิตสองใจไม่ค่อยกล้าฆ่าเท่าไหร่ แล้วตอนนี้นะคะเรามาเล่นลูกโป่งน้ำค่ะใช่คุณผู้ชมเราจะมาเล่นลูกโป่งน้ำกับเจ้าหญิงกันดีกว่ามาไหนดูซิว่าเจ้าหญิงพระองค์ไหนเนี่ยจะมาเล่นกับดิฉันบ้างนะคะทั้งทั้งที่ดิฉันเพิ่งจะฆ่ามู่หลานไปก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเจ้าหญิงเนี่ยจะยอมมาเล่นลูกโป่งน้ำกับดิฉันไหมเอ้ยเล่นว่ะโอ้โหเราปาไม่โดนอันนานะคะโอ้โหแย่ละแย่ละแบบนี้แย่ละไหนดูซิว่าใครจะปาเป็นคนถัดไปนะคะโอ้โหตอนนี้ก็ <laughs> ถามจริงว่าเต็มใจมาเล่นกันหรือเปล่าคะเนี่ยโอ้โหเจโรบี้ดูเหมือนจะไม่เต็มใจนะคะนี่ทุกคนช่วยทำหน้าให้มันสนุกสนุกหน่อยได้ไหมดีมากเลยซินโดเรลล่าโอ้โห ซินโดเรลล่าของเราดูเหมือนว่าจะสนุกนะคะเนี่ยและสโนไวท์ปาไปค่ะโอ้โหเต็มเต็มซินโดเรลล่าเลยนะคะโอ้โห แม่นนะคะเนี่ยซินโดเรลล่าอุ๊ยแล้วเราปาใครเราปาอันนาโอ้โห ดังนั้นคนที่ตายเป็นคนถัดไปก็ต้องเป็นอันนาแล้วไหมคะโอ้ยนี่คือการเลือกวิธีฆ่าแบบนี้เลยเหรอคะเนี่ยโอ้ยแต่เดี๋ยวนะเมื่อกี้ดิฉันเห็นตำรวจแวบๆดิฉันเห็นตำรวจแวบๆแล้ว <laughs> ตำรวจเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ปะแก โอ้โห นอกจากเมคอัพจะจัดเต็มแล้วนะคะนางก็มาแกว่งชิงช้าค่ะคุณผู้ชมเอาดีๆคือสรุปนี่คือมาทำงานหรือมาทำอะไรคะมาจับผู้ร้ายหรือเปล่านี่คือแบบมีคนแจ้งไปว่าเกิดเหตุฆาตกรรมหรือเปล่าคะแต่ตำรวจของเรายังไงคะเล่นชิงช้าค่ะดังนั้นเราก็ชิงปาดคอตำรวจไปก่อนเลยค่ะโอ้ จะได้ตัดแบบว่าเสี้ยนหนามนะคะตำรวจจะได้ไม่มายุ่งย่ามกับเราเออเราก็ฆ่าไปเลยสิคะก็จัดการฆ่าไปเลยสิคะ มานี่เดี๋ยวนี้เลยนะอันนาคิดว่าเธอเนี่ยจะหนีรอดจากคอของฉันไปได้เหรอโอ้โห ชูก้าชูก้ารูน <laughs> โอ้ มาค่ะฉันจะฆ่าเรื่อยๆแล้วนะคะตอนนี้เราจะฆ่าแบบไม่หยุดยั้งเจอเจ้าหญิงพระองค์ไหนก็คือคลิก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 ฆ่าให้หมดเลยนะคะคลิกที่แปลว่าเตะหรอไม่ใช่เออแล้วตอนนี้ค่ะเดินต่อแล้วค่ะเดินต่อแล้วค่ะมาดูกันนะคะว่าเจ้าหญิงลาพันเซลจะมีปฏิกิริยาตอบโต้อะไรไหมไม่มีโอ้โห ถ้าไม่มีเนี่ยก็รับประทานก้นฉันไปเลยนะเจ้าลาพันเซลเอ้ยโอ้โห โอ้ มีการเอาก้นให้เขารับประทานด้วยนะคะคิดว่าตูดตัวเองเป็นอะไรคะตูดไก่หรอและเนื่องจากว่าวาเจโรบี้ลงไปเล่นอ่างน้ำของช็อกโกแลตจังนะคะช็อกโกแลตจังจะจัดการวาเจโรบี้นะบัดนาวค่ะบังอาจนักนะวาเจโรบี้อุ๊ยและซินเดอเรลล่าเธอยังมีหน้ามาเล่นอีกเหรอนี่ฉันเพิ่งจะ พูดไม่ฟังเลยนะนางเจ้าหญิงพวกนี้นี่แน่หัวใจของเธอน่ะฉันขอได้ไหม <laughs> มันนี่เดี๋ยวนี้เลยนะนางซินแกนี่นะไม่รู้จักฟังบ้างเลยนะฉันก็บอกอยู่ว่าถ้าใครลงไปเล่นเนี่ยฉันจะฆ่าแกก็ยังจะกล้าลงไปเล่นว่าไงคะคุณยมทูตสนใจลงไปเล่นในสระน้ำไหมคะฉันอนุญาตนะโอ้โห ถ้าเป็นยมทูตเนี่ยอนุญาตนะคะมันนี่เดี๋ยวนี้เลยนะแกน่ะไม่ต้องไม่ตายดีอย่างแน่นอนโอ้โห ซินเดอเรลล่าของเราไม่รอดแล้วเดี๋ยวนะใคร นั่นใครน่ะนั่งออโรรา กล้าดียังไงมาได้สระน้ำของฉันฉันไม่ยอมหรอกนะแกต้องตายด้วยวิธีที่โหดร้ายสุดๆมันนี่เดี๋ยวนี้เลยนะคิดว่าตัวเองสวยนักหรือไงอะฮะโอ้โหแล้วตอนนี้ออโรราก็คือแตกตื่นมากออโรราก็คือแบบวิ่งไปกรีดที่อื่นแล้วนะคะกลัวมากว่าแล้วโมอันน่าแก แกยังกล้ามาเล่นสระน้ำของฉันอีกเหรอฉันพูดขนาดนี้พวกแกยังจะลงมาเล่นกันอีกเหรอมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะฉันเรียกรถเปิดประทุนมาก่อนแล้วกันนี่แน่โอ้โห ออโรราของเราโดนรถเปิดประทุนเสยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วว่าไงคะคุณยมทูตอ้าวโอ้โอ้ยมโอ้โอ้ชูก้าโอ้โอ้โอ้โห ตอนนี้ยมทูตไม่ไหวแล้วนะคะชูก้าบ้าชูก้าบออะไรฉันละเบื่อแกจริงๆเลยอุ้ยไอช็อกโกแลตเอ้ยทำไมนางโมอันน่าทำไมแกถึงไม่รู้จักมาช่วยฉันนี่แน่โดนไปเลยโอ้โห super kick นะคะโอ้โหแล้วตอนนี้เจ้าหญิงทำไมรู้สึกว่าโอ้แอเรียลนี่เธอลงเล่นน้ำหรอแอเรียลแหม มีชุดว่ายน้ำซะด้วยนางแอเรียลมานี่เดี๋ยวนี้เลยมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะฉันจะไม่ปล่อยแกไปอย่างแน่นอนเดี๋ยวนะพวกแกเนี่ยต้องตายกันทุกคนนะโอ้ยชูก้าชูก้ารูนขอให้ทุกคนมีความสุขนอนหลับฝันดีและก็เจอแต่สิ่งดีๆนะคะ <laughs> มันนี่เดี๋ยวนี้เลยนะนางแอเรียลอย่าคิดว่าฉันจะลืมนะฉันไม่มีทางลืมหรอกมันนี่นะนี่แด้ข้อหาที่แกน่ะลงไปฉี่ใส่สระว่ายน้ำของฉันแกก็ต้องเจอแบบนี้แหละโอ้โห รู้ได้ไงว่าเขาฉี่ใส่ฮะเธอเธอรู้ได้ยังไง อุ้ยแต่ตอนนี้เจ้าหญิงแต่ละพระองค์แตกตื่นมากมันนี่เดี๋ยวนี้เลยนะนางเบลฉันจะจัดการแกด้วยวิธีที่โหดร้ายสุดๆฉันจะใช้พลังวิเศษกับแกเนื่องจากว่าฉันเป็นแม่มดโอ้โหแล้วเดี๋ยวนะเราโดนด่าค่ะเราโดนด่าเดียวจะมาด่าฉันไม่ได้นะแกไม่กลัวตายหรออยู่ดีๆก็มาด่ากันแบบนี้ไม่กลัวตายหรือคะ และสภาพเราก็คือกระเพกไม่ไหวเลยค่ะนะจุดๆนี้โอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ยโอ้ยโอ้ย แล้วก็เดินวนค่ะใช่และดิฉันก็มาเดินวนวนเวียนวนว่ายอยู่ตรงนี้นะคะโอ้ตายแล้วเป็นการไล่พลังไงชูก้าชูก้ารูนหัวใจของเธอฉันขอได้ไหมเจ้าหญิงเบลบอกว่าฉันตายรอมานานแล้วเนี่ย <laughs> โอ้เจ้าหญิงเบลถึงกับตายรอเรียบร้อยแล้วอะคุณผู้ชมตายแล้วเออนี่ไงถึงเวลาตายของเจ้าหญิงเบลแล้วนะคะขอโทษด้วยนะเจ้าหญิงเบลที่ฉันปล่อยให้เธอรอนานไปหน่อยโอ้ยขอโทษตอนนี้แล้วมันจะไปได้อะไรคะเขาตุยไปแล้วค่ะเม โอ้แล้วตรงนี้ค่ะเจ้าหญิงยังเหลือหลายพระองค์มากเลยอะอุ๊ยและเนื่องจากว่าเมอริด้าของเรานะคะไม่รู้จักการแบบว่าโศกเศร้าเป็นอย่างยิ่งเลยดังนั้นเธอก็ต้องตายเป็นคนถัดไปค่ะทำไมไม่รู้จักโศกเศร้าบ้างศพเยอะขนาดนี้แกนี่มันไม่มีหัวใจจริงๆเลยอ๋อเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราจะเดินไปควักหัวใจเมอริด้าแต่ว่าโพคาฮอนทัสตายแทนคุณผู้ชมเดี๋ยวแกนี่มันหนังเหนียวจังเลยนะนางเมอริด้าแต่ไม่เป็นไรอะยังไงฉันก็กะจะฆ่านางโพคาฮอนทัสอยู่แล้วอะแต่ไม่ว่ายังไงแกก็อย่าหวังเลยนะว่าแกจะรอด <laughs> แกต้องตายว่ายังไงจ๊ะสาวน้อยเมื่อกี้หลบได้เหรอ <laughs> รอบนี้หวังว่าจะโอ้อุ้ยหลบได้อีกแล้วเฮ้ยเมอริล่ามันตัวเต็งเหมือนกันนะคะเนี่ยมันตัวเต็งเหมือนกันนะคะเนี่ยมันแบบว่ารอดพ้นจากเงื้อมือของเราสองรอบแล้วนะคะมาดูกันสิว่ายังไงว่ายังไงเอลซ่าขอลอง แต่เอลซ่าไม่รอดนะคะเฮ้ยแต่เมอริด้าคือรอดสองรอบแล้วนะอยู่ดีๆโพคาฮอนทัสก็โดนแทนแล้วอีกรอบหนึ่งก็คือแบบว่าหลบได้อะถือว่าเก่งมากและเนื่องจากเทียน่าเธอไม่รู้จักชวนฉันกินข้าวบ้างเลยฉันหิวข้าวมากเธอรู้ไหมมันนี่เดี๋ยวนี้เลยนะเนื่องจากเธอไม่ยอมทำอาหารแล้วก็เรียกฉันไปกินอะดังนั้นฉันจะกินหัวใจของแกแทนชูก้าชูก้ารูทอ่ะว่าไงจ้าแจสมิน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเธอมาทักทายกันอะไรแบบนี้คะโอ้โหศพเต็มไปหมดก็ยังจะมาทักทายกันเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นได้หรอมันได้หรอนี่แน่ไม่ยอมชวนฉันกินหรอโอ้โหแล้วเทียนาลุกขึ้นมาค่ะลุกขึ้นมาวางจานแล้วก็ตายต่อ ตายแล้วมีการลุกขึ้นมาวางจานก่อนด้วยนะคะอีกแก จะเสียใจอะไรกันนักกันหนาฮะฉันก็ทำแค่สิ่งที่ถูกที่ควรก็เท่านั้นแหละมันนี่เดี๋ยวนี้เลยนะนางแจสมินแกน่ะต้องตายตาย โอ้โห ขี่จักรยานไปเออไม่ใช่ขี่จักรยานขี่มอเตอร์ไซค์ไปฆ่าเลยนะคะอุ๊ยแล้วเดี๋ยวนะตอนนี้มอริด้าก็ยังอยู่สโนไวท์ก็ยังอยู่โอ้ยตายแล้วตัวเต็งชัดๆเลยนะคะเนี่ยโอ้โห ไม่ธรรมดาโอ้โหไม่ธรรมดามาฉันจะจัดการแกนั่งสโนไวท์เนื่องจากว่าเมอริด้าหลบเราได้ไปรอบหนึ่งแล้วนะคะดังนั้นเพื่อความแฟร์เนาะเราก็จะมาจัดการที่อ่าสโนไวท์กันแล้วเดี๋ยวนะและเดี๋ยวนะดูเหมือนว่า oh my god โอ้โหนี่นะแกจะมาทำสาวสวยของฉันไม่ได้แล้วนี่นะฉันน่ะรักสโนไวท์มาตั้งนานแล้วนะโอ้โหแล้วเราตายเลยค่ะคุณผู้ชมและเราตายเลยอยู่ดีๆก็มีเจ้าชายขี่ม้าขาวมาช่วยแต่เนื่องจากว่าฉันเป็นคนคุมเกมดังนั้นฉันจะไม่ปล่อยให้พวกแกรอดสองคนหรอกนะแหม นางสโนไวท์อ้อร้อเหลือเกินนะจ๊ะดังนั้นพวกแกเนี่ยต้องฆ่ากันเองไม่ว่าใครคนใดคนหนึ่งถ้าอยากรอดอ่ะก็ต้องเริ่มก่อนนะคะและตอนนี้ทุกคนก็ตบมือดีใจกันใหญ่เลยนะคะที่ตัวละครดิฉันตุยแล้วแต่ว่าฉันไม่ยอมค่ะไม่ว่ายังไงเจ้าหญิงก็จะรอดพ้นเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นไหนดูสิว่าใครเนี่ยจะเป็นคนเริ่มลงมือก่อนค่ะโอ้ยขอดูหน่อยซิเมอริดากับซันโอ้โอ้โอ้สโนไวท์ของเราเดินมาที่ข้างหลังเอื้อแล้วก็หักคอเมอริดาเป็นที่เรียบร้อยเสียใจด้วยนะเมอริดา และแล้วผู้ชนะของเราก็โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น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 สโนไวท์ใจเย็นเธอไม่ใช่ฆาตกรเธอฆ่าคนเดียวก็พอแล้วลูกฆ่าเอาตัวเองรอดก็พอแล้วแหม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ